สวัสดีครับ สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับ วันนี้มีที่ดินมาให้ชมกันอีกแล้วนะครับ ทั้งหมด 20 ไร่นะครับ แปลงนี้พิกัดพนมสารคามฉะเชิงเทรานะครับ พนมสารคามฉะเชิงเทรา20 ไร่นะครับ แนวนี้จะหลดต้นไม้นี้นะครับ ต้นไม้ตรงนี้ครับ แนวนี้ครับ อีกฝั่งนะครับ อีกฝั่งจะหลดตัวบ้านครับ ติดกับบ้านตรงนี้นะครับ ด้านหลังนี้ครับ อีกมุมนะครับ มุมติดกับต้นมะพร้าวฝั่งนี้นะครับ แล้วก็เลาะมาจนถึงเสาไฟฝั่งนี้นะครับ เสาไฟต้นนี้ครับ เป็นถนนคอนกรีตนะครับ ติดถนนคอนกรีตครับ 20 ไร่ พิกัดพนมสารคามนะครับ ไร่ละ 150,000 บาทนะครับ 150,000 บาทเท่านั้นครับ ใครอยากรู้ว่าทำไมถึงถูกนะครับ หรือใครอยากได้นะครับ ทักมาได้เลยนะครับ เดี๋ยวลงเบอร์ไว้ให้นะครับ โทรมาก็ได้นะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับที่ 1 แปลง 20 ไร่ครับ 20 ไร่ 150,000 บาทต่อไร่ครับ 150,000 บาทต่อไร่ครับ สนใจติดต่อเข้ามาด่วนเลยนะครับ มาก่อนมีสิทธิ์ก่อนนะครับ โอเคครับวันนี้ไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ